วันนี้พบกับรถ Land Rover Series 3 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตู้ยาว 5 ประตู Series 3 ปี 2519 ครับผม ครับ ตัวนี้ก็วางเครื่อง Isuzu นะครับ C240 ครับ 2,200 cc NA ไม่มีเทอร์โบครับ ชนระบบเกียร์เดิม 4x4 ครับ คานหน้าเดิม เพิ่มเติมคือมีดิสเบรกคู่หน้าครับผม แล้วก็ติดตั้งกระปุกพวงมาลัย power ครับ เพิ่มเติมเลี้ยวเบาแล้วก็วงเลี้ยวแคบขึ้นครับผม สำหรับตัวบอดี้ก็บางเดิมครับผม แต่ก็ต้องมีงานเก็บสีนะครับ ถ้าจะให้สวยต้องเก็บสี เก็บภายในครับผม เครื่องดีเกียร์ดีครับ ระบบไฟก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ เครื่องสภาพโอเคเลยครับผม ผมให้ 95% เลย เรามาดูภายในกันนะครับ ภายในตัวนี้ก็เป็นคอนโซลเดิมครับผม พวงมาลัย power พวงมาลัยเดิม เกียร์เดิม เบาะเดิม เบาะที่นั่งเดิมครับ ขับขี่ง่ายครับ ไม่หนัก คลัตช์ไม่หนัก พวงมาลัยไม่หนัก เพจเดิมอยู่ครบ เกียร์เดิม 3 ก้าน 4 wheel ใช้งานได้ครับ โอเค มาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังก็เบาะเดิมเลยครับผม รถคันนี้เป็นรถป้ายฟ้านะครับ นั่งเกิน 7 ที่นั่งถูกต้องครับผม คันนี้ทะเบียนแท้ ภาษีเต็มไม่ขาด พร้อมโอนเหมือนเดิมครับ ลองดูสภาพกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูระบบ 4 wheel นะครับผม ตอนนี้เข้าเกียร์ขับ 4 บิดฟรีล็อกเรียบร้อย ระบบ 4 wheel ล้อหน้าจับทำงานปกตินะครับผม ใช้งานได้ทุกระบบครับ ครับ สำหรับรถแลนคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 094-870-9080 ครับ ขอบคุณมากครับ